เดี๋ยววันนี้มาเจอกันใน YouTube นะคะทุกคนหลายคนเนี่ยน่าจะแบบว่าเห็นตรงปกคลิปแล้วเนาะว่าเรื่องเนี่ยมันคืออะไรประมาณไหนอะนะจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยฟอร์ดเคยเล่าลงใน TikTok ไปแล้วนะคะทุกคนก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าลูกพี่ลูกน้องที่เป็นพี่สาวของฟอร์ดนะคะที่เขาโดนผีปอบกินจนเสียชีวิตต้องออกตัวก่อนนะคะทุกคนว่าเรื่องนี้เนี่ยฟอร์ดเกิดไม่ทันนะคะสำหรับคนที่แบบยังไม่เคยฟังนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยฟอร์ดได้ยินจากญาติญาติญาติเล่าให้ฟังพ่อแม่เล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นย้อนกลับไปสักสมัยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนเอาง่ายๆก็คือฟอร์ดยังไม่เกิดนั่นแหละ คือตอนนั้นนะคะทุกคนก็คือเอ่อพี่ชายของพ่อฟอร์ดหรือว่าคุณลุงของฟอร์ดเนี่ยก็คือเขามีลูกอะนะคะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะทุกคนว่าในช่วงยุคสมัยนั้นแถวแถวบ้านพ่อของฟอร์ดเนี่ยแถวแถวจังหวัดอุบลราชธานีแต่ไม่บอกแล้วกันนะว่าเป็นแบบว่าบ้านไหนอำเภอไหนนะเออก็คือช่วงนั้นน่ะพ่อบอกว่าเขาเล่นของกันเยอะจริงๆเป็นการเล่นของที่แบบว่า เออเป็นการเสกมนต์แล้วก็เรียกพวกไก่พวกอีกาพวกนกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยไปคาบข้าวของชาวบ้านมาอย่างเช่นสมมุตินะคะทุกคนอย่างเช่นว่าฟอร์ดเนี่ยก็คือเป็นนายหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมขายข้าวอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ยฟอร์ดรู้ว่าที่ไหนมีผลผลิตดีเนี่ยฟอร์ดก็จะใช้มนต์อันเนี้ยในการที่แบบให้อีกาให้นกให้อะไรอย่างเงี้ยไปคาบข้าวมาเพื่อที่จะได้แบบว่าเหมือนผลผลิตของฝั่งเราดีอ่ะก็คือพูดง่ายๆว่าทำให้ปริมาณข้าวในฝั่งอของฟอร์ดอ่ะเออของคนที่แบบว่าทำมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันมากขึ้นเราจะได้เอาข้าวไปขายได้แบบกำไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆก็คือเป็นการขโมยนั่นแหละค่ะทุกคนซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่มันเริ่มมีคนเล่นมนต์นี้ขึ้นเยอะๆใช่ไหมคะมันก็เริ่มมีเรื่องราวของผีปอบมากขึ้นเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าการที่เราเล่นมนต์อะไรแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีการรับขันมันจะต้องมีการทำสัญญาคล้ายๆว่าทำสัญญากับปีศาจเลยเป็น feel แบบว่าเรารับขันมามันจะมีข้อตกลงไม่ว่าจะเป็นการถือศีลไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าห้ามทำผิดนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะศีลข้อสามนะคะทุกคนก็คือห้ามผิดเลยซึ่งถ้าสมมติว่าผิดแล้วเป็นยังไงผิดแล้วก็จะกลายเป็นของเนี่ยกลับเข้าตัวแล้วตัวเองก็จะกลายเป็นปอบนะคะแล้วซึ่งณตอนนั้นนะคะทุกคนนะยุคสมัยนั้นเองเนี่ยบ้านพ่อฟอร์ดเนี่ยผีปอบเยอะมากแบบเยอะมากๆเลยซึ่งไม่รู้ว่ามาจากบ้านหลังไหนและบ้านของใครด้วยตอนแรกอ่ะมันก็เป็นแค่ข่าวลือนะคะทุกคนว่าเฮ้ยผีปอบอ่ะมันเยอะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนหรือว่าแบบมันเข้าใครอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมันได้มีช่วงนึงค่ะทุกคนมันมีเรื่องราวของการที่คนเนี่ยโดนผีปอบเข้าสิงแล้วพอโดนเข้าสิงไปแล้วเนี่ยตอนแรกมันก็ดูเป็นเรื่องสนุกปากใช่ไหมคะแค่เข้าแล้วก็แบบว่าดูเอิร์กอาร์กโวยวายอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมามันเริ่มไม่ใช่แล้วค่ะเนื่องจากว่าการที่โดนผีปอบเข้าสิงเนี่ยบางคนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะเพราะว่าโดนปอบกินพอมันเริ่มมีเรื่องราวของการที่คนโดนปอบกินเนี่ยทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชาวบ้านก็คือเริ่มกลัวใช่ไหมคะแล้วพอเสร็จปุ๊บบางคนก็จะแบบว่าพูดกันปากต่อปากว่าตอนนี้เนี่ยปอบมันไปเข้าใครคนไหนเป็นปอบอะไรอย่างเงี้ยถึงขั้นที่คนในหมู่บ้านน่ะผิดใจกันเลยนะคะทุกคนว่าเนี่ยปอบมาจากไอ้คนนี้แน่นอนเห็นใครแบบว่าผลผลิตดีรายได้ดีกับการขายข้าวกับการทำการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยคนนั้นอาจจะโดนแบบว่าตรีตาเลยว่าเขาอ่ะเป็นปอบ แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากที่มันเริ่มมีการเข้าหลายๆคนหลายๆคนอย่างเงี้ยชาวบ้านกลัวแล้วพอกลัวเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเริ่มมีการแบบว่าระดมทุนกันนะคะทุกคนเป็นการแบบว่าออกเงินกันแต่ละบ้านแต่ละบ้านว่าช่วยกันระดมทุนในการที่จะไปตามหาหมอผีเก่งๆเนี่ยเพื่อที่มาปราบผีปอบนะคะเมื่อชาวบ้านได้ระดมทุนกันแล้วนะคะทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็ไปตามหาหมอผีมาเลยค่ะว่าคนไหนเก่งคนไหนชื่อเสียงโด่งดังอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายไปได้หมอผีอยู่คนนึงค่ะทุกคนเป็นหมอผีที่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งไม่ได้อยู่ในจังหวัดเอ่ออุบลราชธานีนะคะเป็นจังหวัดที่ว่าเขาเล่นของกันเยอะๆเอางี้ดีกว่าเออหมอผีคนนี้เก่งเขาก็เลยแบบว่ารับงานนี้แล้วก็มาซึ่งโดยปกติแล้วนะคะทุกคนพ่อของฟอร์ดหรือว่าคุณลุงคุณปู่คุณย่าอะไรเงี้ยเขาจะบอกกันเสมอเลยนะคะว่าเวลาที่ตามหาหมอผีมาปราบผีปอบเนี่ยมันยากเพราะว่ามันแทบไม่มีใครอยากจะทำงานนี้เลยที่หมอผีหลายคนไม่อยากทำเนี่ยทุกคนก็เนื่องจากว่าผีปอบนะคะทุกคนคือผีปอบเนี่ยต้องรู้ก่อนว่ามันคือคนที่เล่นของมาก่อนเพราะฉะนั้นก็คือถ้าสมมติว่าหมอผีคนไหนเนี่ยไม่เก่งจริงๆเนี่ยจะไม่สามารถเอาผีปอบตัวนั้นอยู่นะคะแล้วเมื่อมีหมอผีที่สามารถทำงานตรงนี้ได้แล้วรู้สึกว่ากล้าที่จะทำเนี่ยก็คือคนนั้นถือว่าเก่งนะเมื่อชาวบ้านเนี่ยได้หมอผีที่ต้องการแล้วใช่ไหมคะทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหมอผีเนี่ยมาถึงที่หมู่บ้านที่อุบลราชธานีนะคะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือมีผีเข้าผีเข้าคนเลยนะตอนนั้นเองอะค่ะทุกคนก็คือเป็นผีปอบเนี่ยแหละหมอผีมาถึงเนี่ยหมอผีก็คือเริ่มทำพิธีเลยนะคะมีการแบบว่าเอาสายสิญจน์นะมัดแขนมัดขาแล้วก็เหมือนแบบใช้ว่านอะไรสักอย่างอันนี้คือฟอร์ดจำไม่ได้นะคะเผื่อใครแบบว่ารู้จักก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะคะทุกคนเป็นว่านเนี่ยจี้ตามแบบจุดจักระต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้มันแบบว่าเค้นความจริงออกมาการแบบปราบผีปอบเนี่ยเขาบอกว่ามันจะไม่ได้เป็นการที่แบบว่าไล่ผีปอบออกไปซะทีเดียวนะคะทุกคนแต่ว่ามันจะเป็นการที่แบบว่าเราจะต้องเค้นความจริงออกมาให้ได้ว่าปอบตัวนี้มาจากที่ไหนปอบตัวนี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แก้จากจุดที่มันเริ่มต้นมาได้แต่เมื่อถึงตอนที่ทำพิธีจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเอ่อตัวที่เป็นผีปอบเองค่ะแม้ว่ามันจะโดนแบบว่าเค้นสักเท่าไหร่ก็ตามอ่ะอย่างหนึ่งที่คนปราบผีปอบหรือว่าหมอผีเขาจะเตือนเลยนะคะบอกว่าเราอย่าเพิ่งไว้ใจมันกับสิ่งที่มันพูดไม่ว่ามันจะพูดอะไรออกมาก็ตามส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเรื่องโกหกนะคะทุกคนนิสัยของผีปอบเนี่ยก็คือเวลาที่เราเค้นอะไรมันว่ามันมาจากไหนมันเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยมันมักจะทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยผิดใจกันเองเพราะมันจะบอกว่ากูมาจากบ้านหลังนั้นกูมาจากบ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเสร็จปุ๊บชาวบ้านที่ไปยืนมุงดูการปราบผีเนี่ยแน่นอนว่าตอนนั้นก็คือแบบเฮ้ยมาจากมึงหรอมาจากมึงหรออะไรอย่างเงี้ยทำไมมึงทำแบบนี้เริ่มตีกันเริ่มมีปัญหากันค่ะทุกคนแต่ทีนี้เองเนี่ยก็เป็นงานหนักของอ่าคนที่ปราบผีปอบนะคะว่าแบบ เออจะทำยังไงดีเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยก็คือเหมือนไม่ฟังอะไรเลยนะคะคนที่ปราบผีปอบหรือว่าหมอผีเนี่ยก็จึงยอมให้แบบว่าเออจบปัญหาไปก่อนโดยการที่เอาผีปอบเนี่ยออกจากร่างก็คือยังไม่ได้ปราบมันนะคะทุกคน คือมันปราบไม่ได้อะจนกว่าจะรู้ต้นตอของมันอะก็คือปล่อยให้มันเนี่ยไปถุยน้ำลาย เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาที่ผีปอบเนี่ยคนที่กำลังโดนสิงอยู่เนี่ยถ้าสมมติว่าถุยน้ำลายออกหรือว่าอ้วกออกเนี่ยก็คือเป็นการที่ผีปอบเนี่ยได้ออกจากร่างแล้ว แล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะคะ ทุกคนก็คือคุณลุงของฟอร์ดหรือว่าพี่ชายของพ่อฟอร์ดเนี่ยก็คือเขาก็ได้ย้ายไปอยู่อีกตำบลหนึ่งอะนะคะ เนื่องจากว่าภรรยาของคุณลุงหรือว่าคุณป้าเนี่ยเขากำลังตั้งท้อง เพราะว่าที่หมู่บ้านเนี่ยมันมีแบบการแบบผีปอบเข้านั่นนี่นู่นเขาก็กลัวแบบว่าเมียของเขาเนี่ยจะเป็นอันตรายเกี่ยวกับผีปอบอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยตัดสินใจย้ายไปอยู่อีกตำบลหนึ่งก็คือการที่ย้ายไปในรอบนี้นะคะ ทุกคนก็คือว่าเขาเนี่ยไปเช่าที่นาในการทำนาทำการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบ้านของพ่อฟอร์ดเนี่ยก็คือปลูกข้าวอยู่แล้วเนาะเป็นทุนเดิม พอเสร็จปุ๊บได้ที่แล้วเนี่ยที่ตรงนั้นก็คือสวยมากๆ แล้วก็แบบคนที่ให้เช่าเนี่ยเจ้าของที่เนี่ยก็คือใจดีมากๆให้เช่าที่ในราคาที่ถูกนะคะ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นป่าแล้วก็จะมีแบบว่ามีห้วยหนองบึงอะไรอย่างเงี้ย คือมันครบกับการที่แบบจะทำการเกษตรหรือว่าการปลูกข้าวเลย แต่เมื่อเจ้าของที่นะคะ ทุกคนเขาให้คุณลุงของฟอร์ดเนี่ยเช่าที่ในราคาที่ถูกใช่ไหมคะ คุณลุงก็แบบว่าเออขอบคุณมากๆ เพราะว่าเขาเนี่ยใจดีมากๆ หลังจากนั้นคุณลุงอ่ะก็คือเหมือนปลูกแบบว่ากระต๊อบเถียงนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้อยู่ก็คือไม่ได้สร้างบ้านนะคะ เป็นการที่แบบว่าอยู่กับเถียงนา ตอนแรกอ่ะมันก็ยังไม่มีเรื่องอะไรแปลกๆนะคะ ทุกคนจนกระทั่งมันเริ่มมีอะไรแปลกๆมาก็ต่อเมื่อ ตอนที่คุณลุงกับคุณป้าเนี่ยกำลังนอนกันอยู่ในตอนกลางคืนเนี่ยมองไปไกลๆเนี่ยมันเป็นป่าชุกชุมเลยนะคะ ทุกคนเป็นเหมือนแบบป่าดงดิบอะไรอย่างนี้เลย ซึ่งพอเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนกลางคืนนะบางคืนเนี่ยคุณลุงของฟอร์ดเนี่ยมักจะเห็นเหมือนแบบเจ้าของที่เนี่ยเขามาเดินอยู่ในป่าหรือว่าเดินอยู่แถวๆห้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ซึ่งณตอนแรกอ่ะคุณลุงก็คิดว่าเจ้าของที่เนี่ยอาจจะมาแบบว่าเออเดินเล่นในตอนกลางคืนมาดูที่ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณลุงของฟอร์ดเนี่ยก็คือเหมือนแบบตะโกนทักไปเหมือนตะโกนแบบว่าเรียกไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมานะคะ แต่ว่าคุณลุงฟอร์ดนะเห็นในความมืดก็คือยังไม่ได้แน่ใจหรอกว่ามันคือเจ้าของที่จริงๆหรือเปล่า แต่ก็พยายามเรียกอะค่ะทุกคน แล้วพอเสร็จปุ๊บตัดภาพมาในฝั่งของป้านะคะ คุณป้าที่กำลังตั้งท้องอยู่เนี่ยเขาบอกว่าบางวันเนี่ยเขาก็มักจะเห็นว่าแถวแถวพุ่มไม้แถวแถวเถียงนาเขาเนี่ยมันเหมือนมีสายตาของคนเนี่ยกำลังจ้องมองเขาอยู่ ซึ่งไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยนะคะทุกคนมันมีเหมือนแบบหลายๆดวงอะค่ะ ตาหลายๆดวงกำลังแบบว่าจ้องเข้ามาที่เขาตอนที่เขากำลังนอนอยู่บนเถียงนา มองเข้าไปในป่าเขาก็เห็นเหมือนที่คุณลุงเห็นเลย แต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นนั่นก็คือมันมีหลายคนมากๆที่เหมือนแบบเดินกันอยู่ในป่าแบบเดินสลับวนเวียนกันอยู่อย่างนั้นอะทีนี้เนี่ยมันก็มาประจวบเหมาะกับตอนที่คุณป้าของฟอร์ดเนี่ยกำลังจะคลอดลูกใช่ไหมคะเขาก็ไปคลอดลูกในเมืองอะไรอย่างเงี้ยแหละ พอเขาคลอดลูกกลับมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าของที่เนี่ยก็คือมาเยี่ยมนะคะ เป็นการที่แบบว่าเออมาเยี่ยมมาทักทายมาให้ขวัญหลานอะไรอย่างเงี้ยลูกที่เพิ่งคลอด เมื่อเจ้าของที่นานะคะเขามาเยี่ยมใช่ไหมคะเขาก็แบบว่าเออทักทายถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าคำถามที่คุณป้ากับคุณลุงของฟอร์ดเนี่ยถามเจ้าของที่เนี่ยนั่นก็คือ แถวนี้เนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยมองไปแล้วเนี่ยตอนกลางคืนมันเหมือนจะมีคนเดินอยู่แถวเนี้ยบ่อยมากๆ แล้วก็หลายๆคนน่ะเดินกันเยอะมากๆ แล้วซึ่งบางวันเนี่ยคุณป้าก็มักจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนสายตาคนน่ะกำลังมองเขาอยู่ คำตอบที่เจ้าของที่เนี่ยตอบกลับมาหาคุณป้าแล้วก็คุณลุงของฟอร์ดนะคะ ทุกคนนั่นก็คือ มันไม่แปลกหรอกแถวเนี้ยก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นป่าชุกชุม แล้วก็มันจะมีพวกสัตว์ป่าเยอะ มันก็จะมีคนที่เขามาล่าของป่าพวกนายพรานอะไรอย่างเงี้ยเยอะ เพราะฉะนั้นก็คือเวลาที่เราเรียกไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้หันนะนะคะ ซึ่งคุณป้ากับคุณลุงของฟอร์ดเนี่ยก็ยังถามเจ้าของที่ไปอีกนะคะ ทุกคนบอกว่าเออแล้วแบบคุณน่ะคุณเจ้าของที่อ่ะก็คือแบบว่าได้มาเดินแถวนี้บ้างไหมเพราะว่าผมเห็นเหมือนคุณน่ะมาเดินแถวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมเรียกคุณก็ไม่หันนะหรือว่าคุณไม่ได้ยินผม เจ้าของที่ก็รีบแบบว่าออกตัวเลยว่าเขาไม่ได้มานะ เพราะว่าเขาอยู่บ้านตอนกลางคืนเขาจะมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเขาก็แบบปฏิเสธนะคะ ซึ่งคุณป้ากับคุณลุงของฟอร์ดเนี่ยก็คือหลังจากนั้นก็คือไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็เชื่อตามที่เจ้าของที่เขาพูดนั่นแหละว่าเออเนี่ยมันอาจจะเป็นพวกนายพรานจริงๆนั่นแหละที่แบบว่าเดินผ่านไปผ่านมาเราเรียกเขาก็ไม่หันอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งเจ้าของที่เนี่ยในระหว่างนั้นเองเนี่ยเขาก็แบบว่าเออได้อุ้มลูกของคุณป้าฟอร์ดขึ้นมาเนาะแล้วก็แบบว่าเหมือนเล่นหยอกหลานอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเขาเล่นกับเด็กเสร็จใช่ไหมคะทุกคนเขาก็แบบว่าเออได้กลับไป พอเขากลับไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีเรื่องน่าแปลกเกิดขึ้นนะคะทุกคนเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยที่เป็นลูกของคุณลุงของฟอร์ดเนี่ยหรือว่าลูกของคุณป้าของฟอร์ดเนี่ยน้องก็ร้องไม่หยุดเลยนะคะ ซึ่งถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์เนาะมันก็อาจจะปกติแหละว่าเด็กเล็กที่เพิ่งคลอดเนี่ยก็อาจจะแบบมีการร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติเนาะแต่พอเสร็จปุ๊บก็คือมันเริ่มไม่ปกติเมื่อน้องคนนี้ก็คือเริ่มร้องไห้ขึ้นแรงขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดร้อง ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่หยุดร้องเลยนะคะ จากคำพูดที่คุณป้ากับคุณลุงของฟอร์ดเนี่ยเล่าให้ฟังเขาบอกว่าน้องเนี่ยร้องไห้ถึงขั้นที่แทบจะไม่มีเสียงร้องต่อเลยนะคะทุกคนจนกระทั่งผ่านพ้นไประยะเวลาประมาณเกือบเดือนเลยนะคะ ตอนนั้นเองอะค่ะน้องเนี่ยลูกของคุณลุงของฟอร์ดเนี่ยก็คือจากการที่ร้องไห้ปกติเนี่ยก็คือยังไม่พอนะคะ ยังไม่หายนะคะทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้องเนี่ยเริ่มไม่กินข้าว เริ่มไม่กินน้ำตัวก็คือเริ่มซูบลงซูบลง แล้วสิ่งที่ลุงของฟอร์ดเนี่ยสังเกตได้เลยอย่างหนึ่งก็คือ น้องอ่ะเริ่มมีสายตาที่แบบว่าเหมือนมองขวางเวลาที่แบบว่ามองคุณป้าฟอร์ดหรือว่ามองคุณลุงของฟอร์ดอ่ะคือตาขวางแบบเหมือนคนโกรธใครมาสักอย่าง แล้วพอคุณลุงกับคุณป้าของฟอร์ดเนี่ยเห็นว่าน้องเนี่ยเริ่มมีอาการผิดปกติแล้วใช่ไหมคะคุณลุงกับคุณป้าของฟอร์ดเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะใช่อาการป่วย แต่เนี่ยน่าจะเป็นอาการของการโดนผีสิง ซึ่งผีที่เขาเชื่อกันนะตอนนั้นน่ะก็คือผีปอบนั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะคุณลุงกับคุณป้าของฟอร์ดเนี่ยเขาอยู่กับสิ่งพวกนี้เนี่ยมาตั้งแต่แบบเล็ก ๆ เลย เพราะว่าแถวบ้านเขาแถวหมู่บ้านเขาอ่ะมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะนะคะ หลังจากนั้นเองที่คุณลุงกับคุณป้าเขาคิดแบบนี้แล้วเนี่ย คุณลุงกับคุณป้าของฟอร์ดเนี่ยก็คือแบบว่าไปตามหมอธรรมมา มันจะมีหมอธรรมของหมู่บ้านนะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดน่าจะรู้เนาะ จะเป็นเหมือนแบบพ่อจ้ำอะไรอย่างเงี้ย คอยทำพิธีให้ คอยผูกแขนให้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่า เขาจะไม่ได้มีหน้าที่เหมือนกับหมอผีนะคะ ในการแบบว่าไล่ผีอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะไม่ได้ทำตรงนั้น เมื่อหมอธรรมมาถึงนะคะ ทุกคนหมอธรรมก็แบบว่าเออมาทำการผูกแขนให้ทำการเป่าให้อะไรอย่างเงี้ย ตอนที่หมอธรรมกำลังแบบผูกแขนเนี่ยทุกคน มันมีเรื่องราวน่าอัศจรรย์แล้วก็เรียกได้ว่าน่าแปลกเกิดขึ้น หมอธรรมเนี่ยก็คือแบบว่าผูกแขนให้น้องใช่ไหมคะ แล้วพอเสร็จปุ๊บก็คือแบบว่าน้องเนี่ยมองหน้าหมอธรรม แล้วพอมองหน้าเสร็จปุ๊บก็คือสายตาเนี่ยขวาง แล้วก็เหมือนแบบกำลังโกรธใครอยู่จากที่กำลังร้องไห้อยู่เนี่ยกลายเป็นเงียบนะคะ พอเสร็จปุ๊บหมอธรรมก็ทำพิธีไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เมื่อทำพิธีไปเรื่อยๆเนี่ยหน้าของน้องเนี่ยก็คือเริ่มช้ำดำเขียวขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งหมอธรรมแล้วก็คุณป้าคุณลุงของฟอร์ดเนี่ยก็คือเห็นเป็นสิ่งเดียวกันนะคะ ว่าหน้าน้องเนี่ยมันเริ่มไม่ปกติมันเหมือนแบบว่าเริ่มเหลืองเริ่มเขียวเริ่มช้ำเหมือนคนที่แบบว่ากำลังจะเสียชีวิตอะค่ะทุกคนเหมือนหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นเองอะค่ะทุกคนน้องอะไม่ได้แสดงอาการกับการที่แบบว่าหายใจไม่ออกหรืออะไรอย่างนี้เลยนะคะ คือน้องนอนนิ่งแล้วก็แบบตาขวางหันไปมองหมอธรรมอะไรอย่างเงี้ย หมอธรรมก็การันตีเลยว่าเนี่ยคืออาการของผีเข้าจริงๆ แล้วหมอธรรมก็ยังบอกอีกว่าน้องอ่ะไม่น่ารอดอะนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนที่หมอธรรมเนี่ยได้เดินทางกลับไปแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่กี่วันต่อจากนั้นนะคะ น้องก็ได้เสียชีวิตจริงๆ ตอนนั้นอายุของน้องเนี่ยน่าจะประมาณ หนึ่ง เดือนกับอีก สี่สิบห้า วันนะคะ อันนี้ก็คือตามที่คุณลุงของฟอร์ดเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะ ทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นเองอ่ะคุณลุงกับคุณป้าของฟอร์ดเนี่ยแทบทำใจไม่ได้เลยนะคะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือทำพิธีตามเอ่อที่เขาเชื่อกันนะคะ ว่าแบบจะต้องทำพิธีอะไรยังไงตามที่ลุงของฟอร์ดเนี่ยเล่าให้ฟังก็คือเอาร่างของน้องเนี่ยพันกับเสื่อแล้วก็ขุดหลุมฝังนะคะ ทุกคน แล้วตอนนั้นเองอะค่ะทุกคนหมอธรรมเนี่ยก็แบบว่ามาหาที่บ้านแล้วก็มาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผีที่เข้าน้องเนี่ยน่าจะไม่ใช่ผีธรรมดา แต่มันน่าจะเป็นผีปอบ แล้วซึ่งปอบเนี่ยหมอธรรมก็บอกว่าคนที่เป็นปอบที่มาเข้าเนี่ยน่าจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลด้วย แล้วซึ่งหลังจากที่เรื่องราวนี้ผ่านพ้นไปใช่ไหมคะทุกคนที่ตำบลที่คุณป้ากับคุณลุงของฟอร์ดเนี่ยเขาอาศัยอยู่นะคะ จู่ๆก็ได้มีคนผีเข้าทั้งๆที่ไม่ได้เคยมีมาก่อน มีคนผีเข้าที่ในตำบลนั้นในหมู่บ้านที่คุณป้ากับคุณลุงของฟอร์ดอยู่อะซึ่งมันมีเหตุการณ์ผีเข้าแบบนี้เป็นครั้งแรกของที่ตรงนั้นน่ะนะคะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือว่าโชคดีที่ว่าคนในหมู่บ้านนั้นน่ะได้หมอผีดีเป็นหมอผีที่เก่งมากๆ ซึ่งการทำพิธีเนี่ยคือเป็น เอาง่ายๆก็คือบอกไม่ได้นะคะทุกคนว่าเขาทำยังไงแต่จะบอกว่าเป็นการทำที่แบบว่าโหดร้ายอยู่ในระดับหนึ่งเลยไม่ได้โหดร้ายกับคนที่โดนเข้านะแต่หมายถึงว่าโหดร้ายกับตัวที่เป็นผีปอบอ่ะเหมือนเขาน่าจะสลักวิญญาณหรืออะไรสักอย่างอ่ะจนเค้นเอาความจริงออกมาจนได้อ่ะแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนที่หมอผีเนี่ยจับผีปอบที่เข้าในหมู่บ้านนั้นน่ะได้ออกมาแล้วเนี่ยแล้วเขาเค้นออกมาว่าผีปอบตัวนั้นคือใครคำตอบของผีปอบตัวนั้นที่บอกกับหมอผีแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยพูดออกมาจนชาวบ้านเนี่ยก็คือจะต้องตะลึงเลยนะคะทุกคนนั่นก็คือผีปอบตัวนั้นมันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือตาคนนั้นที่เป็นเจ้าของที่ของลุง กับป้าของฟอร์ดนั่นแหละค่ะทุกคน ก็คือคนคนเดียวกัน คนนั้นน่ะคือผีปอบ และที่สำคัญมันยังพูดอีกว่ามันเพิ่งจะไปกินลูกของพวกเขามาเมื่อเดือนที่แล้วนี้เอง ซึ่งแน่นอนว่าคำตอบนี้ก็คือทำให้คุณป้ากับคุณลุงของฟอร์ดเนี่ยก็คืออึ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เอ่อวันที่ลูกของคุณป้ากับคุณลุงเสียชีวิตแล้วเนี่ย เชื่อไหมคะ เจ้าของที่เนี่ยไม่เคยโผล่มาเลย แล้วพอเสร็จปุ๊บก็คือโดยปกติแกจะมาแบบทักทายมาเยี่ยมลูกของอ่าคุณป้าคุณลุงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่พอหลังจากที่แบบว่าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไม่มีการเข้ามาถามไถ่แล้วก็ไม่เห็นหน้าเขาอีกเลยจนกระทั่งแบบหมอผีจับได้ว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นปอบ และทีเนี้ยไอ้ตัวผีปอบนั้นอ่ะมันก็ยังบอกอีกว่าไอ้สองผัวเมียเนี้ยหมายถึงว่าคุณลุงกับคุณป้าของฟอร์ดเนี่ยก็คือไปทำนาที่เป็นทางผ่านของมัน เป็นทางผีผ่านนั่นแหละค่ะทุกคน แล้วที่คุณลุงของฟอร์ดเคยบอกว่าเคยเจอแบบไอ้เจ้าของที่เนี้ยมาเดินตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขานั่นแหละตรงนั้นอ่ะมันเป็นทางเที่ยวของเขา ซึ่งเรื่องนี้นะคะทุกคนก็คือเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆ แล้วก็มันก็ทำให้เราแบบว่าเหมือนผิดหวังเนาะกับคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยเอ่อคุณป้ากับคุณลุงของฟอร์ดเนี่ยก็บอกว่าแบบไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนั้น แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นปอบหรืออะไรทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คือดูเป็นมิตรมากๆอ่ะดูแบบว่าเออชาวบ้านก็คือนับหน้าถือตาก็คือแบบว่าคนเนี่ยรักเขาแล้วก็แบบชอบเขาเยอะนะคะทุกคนดูแบบเป็นคนใจดีไม่น่าเป็นคนแบบนี้ แต่ว่าท้ายที่สุดก็คือเขานั่นแหละที่เป็นผีปอบแล้วก็ไล่กินคนนั้นคนนี้เนี่ยไปเรื่อยๆอ๋อแล้วที่สำคัญก็คือนี่ก็คือคนคนเดียวกันนะคะที่ไปเข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งก็คือตัวเดียวกันกับที่ไปเข้าหมู่บ้านของพ่อฟอร์ดนะคะทุกคนที่ทำให้คุณลุงเนี่ยต้องย้ายมาอยู่ที่นี่แต่พอย้ายมาอยู่ที่นี่เสร็จปุ๊บก็คือไม่วายที่จะต้องเจอมันอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงเนี้ยคือแหล่งของมันเลยคือบ้านของมันเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันพูดออกมาหมดทุกอย่างว่านั่นคือมันเองอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็ทำให้ทุกคนเนี่ยก็คือแบบว่าช็อกไปตามๆกันเลยนะคะมันออกปากเองเลยว่ามันทำอะไรมาบ้างแบบหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ยและนี่ก็คือเรื่องราวของผีปอบที่ฟอร์ดนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในช่อง YouTube วันนี้นะคะก็คือตื่นเต้นมากๆเพราะว่านี่ก็คือครั้งแรกเนาะที่แบบว่ามาเล่าแบบจริงจังมากๆใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนอ่ะได้ฟังยาวๆนะคะอาจจะแบบว่าเปิดฟังไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่อย่างที่บอกไปว่าเรื่องที่ฟอร์ดเล่าวันนี้เนี่ยก็คือเกิดขึ้นเมื่อสมัย ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะคะทุกคนแล้วพอเสร็จปุ๊บก็คือมันก็ยังเป็นช่วงที่แบบว่าเขาเล่นของกันหนักๆอยู่เนาะแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าอาจจะไม่มีแล้วแต่บางคนก็บอกว่าก็ยังมีอยู่อืมก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะว่าแบบว่าสถานที่ตรงไหนที่เขาเล่นกันหรือว่าใครที่ยังแบบว่าสืบทอดมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยใครที่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับผีปอบหรือว่าเรื่องราวการเล่นของเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบค่ะ